จะเป็นยังไงเมื่อเจ้าสาวป้ายแดงได้เข้าพิธีแต่งงานกับหนุ่มที่ร่ำรวย แต่ทว่าครอบครัวเขานั้นกลับมีประเพณีสุดประหลาดที่เอาไว้ต้อนรับสมาชิกใหม่ โดยมีชีวิตของเธอเป็นเดิมพัน เรื่องราวจะเป็นยังไง เธอจะเอาชีวิตรอดกลับมาได้หรือไม่ ติดตามได้ในการสปอยต่อจากนี้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทาสหนัง วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Ready or Not เกมพร้อมตาย แต่ก่อนจะไปรับชมกันฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยเด้อ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งของตระกูลเลอโดมัส มีเด็กสองคนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ แล้วคนน้องก็ไปซ่อนตัวในตู้ ทันใดนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งที่ถูกยิงด้วยหน้าไม้มาขอร้องให้คนพี่ช่วย แต่คนพี่กลับร้องตะโกนเรียกคนอื่นๆมาซะอย่างนั้น จนในที่สุดชายคนนั้นก็ถูกกลุ่มคนสวมหน้ากากยิงหน้าไม้ใส่ และถูกพาตัวไป ซึ่งระหว่างนั้นเองเราก็ได้เห็นว่ามีเจ้าสาวกำลังร้องห่มร้องไห้อยู่ และขอร้องให้คนกลุ่มนั้นหยุดทำร้ายเขาสักทีสามสิบ ปีต่อมาเกตนางเอกของเรากำลังเข้าพิธีสมรสกับทายาทตระกูลเลอโดมัสที่ชื่อว่าอเล็ก ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าตระกูลเลอโดมัสเนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยมาจากการขายบอร์ดเกมครับ และดูเหมือนว่าคนในครอบครัวของอเล็กจะไม่ค่อยชอบเกตเท่าไหร่ ต่อมาแดเนียลพี่ชายของอเล็กก็ได้มารับตัวเจ้าบ่าวไปเตรียมตัว และได้บอกกับเกตว่ายังไม่สายที่จะหนีไปนะ เธอไม่เหมาะกับครอบครัวนี้ และอเล็กก็ได้บอกว่าพี่เขาพูดถูกนะ เราหนีกันไปเลยก็ได้ แต่ยังว่าครับงานแต่งงานสำคัญกับเกตมากๆ เธอก็เลยยืนยันที่จะแต่งงานต่อไป แต่เกตเองก็รู้สึกว่าเธอไม่เหมาะกับครอบครัวนี้เลย เพราะว่าเธอโตมาในครอบครัวที่ยากจน แม่ของอเล็กที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาให้กำลังใจนางเอก บอกว่าไม่ต้องสนใจหรอกว่าใครจะคิดยังไง แค่อเล็กรักเธอ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน เมื่อถึงตอนกลางคืน พวกเขาได้จูจีกัน แต่ระหว่างที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนั้น เกตก็ตกใจขึ้นมาทันที เมื่อเธอเห็นป้าเฮลีนกำลังมองพวกเขาอยู่ แล้วป้าเฮลีนก็บอกกับพวกเขาว่าทุกคนกำลังรออยู่ จากนั้นอเล็กก็ได้บอกกับเกตครับว่าตระกูลเลอโดมัสเนี่ยมีประเพณีอย่างหนึ่งเมื่อมีสมาชิกใหม่เข้าบ้านมา พวกเราจะเล่นเกมกันตอนเที่ยงคืนน่ะ เกตก็ถามว่าเกมอะไร อเล็กก็บอกว่ามันสุ่มน่ะ คุณจะต้องจั่วไพ่ขึ้นมาใบหนึ่งแล้วมันจะบอกเองว่าคุณจะเล่นเกมอะไร ถึงจะรู้สึกแปลกๆไปบ้าง แต่เกตเองก็ตื่นเต้นไม่น้อยที่จะได้เล่นเกม ระหว่างนั้นเองเอมิลี่พี่สาวของอเล็กกับฟิตแฟนของเธอนั้นก็มาถึงเพื่อร่วมเล่นเกมแล้ว เมื่อสมาชิกในครอบครัวมากันครบ คุณพ่อก็ได้เล่าว่าเดิมทีปู่ของเราไม่ได้ร่ำรวยเหมือนตอนนี้เลย แต่มีอยู่วันหนึ่งท่านได้เจอกับมิสเตอร์เลเบล พวกท่านชื่นชอบในการเล่นบอร์ดเกมมาก จนกลายเป็นเพื่อนกันในที่สุด และจากนั้นมิสเตอร์เลเบลก็ได้ให้กล่องกล่องนึงกับปู่ของเรามา แล้วบอกว่าถ้าปู่สามารถเปิดกล่องนี้ได้เนี่ย เขาจะลงทุนธุรกิจให้ปู่ของเรา นับแต่นั้นมาเมื่อไหร่ที่มีสมาชิกใหม่เข้าบ้านของเรามานั้น เราจะเล่นเกมกัน โดยเราเอาไพ่เปล่าใส่เข้าไปในกล่อง สมาชิกใหม่นั้นจะต้องจั่วไพ่ขึ้นมา และมิสเตอร์เลเบลจะบอกเราว่าต้องเล่นเกมอะไร จากนั้นนางเอกของเราก็ได้ทำการจับไพ่ขึ้นมา ซึ่งไพ่ที่เธอจับได้นั้นก็คือเล่นซ่อนหาครับเมื่ออเล็กเห็นแบบนั้นก็แอบบอกให้เกตไปเจอเขาที่ห้องทันที โดยการเล่นซ่อนหานี้กฎก็ง่ายๆครับ เกตเป็นคนซ่อน ส่วนคนอื่นเป็นคนหา จะชนะเกมนี้ได้ก็ต่อเมื่อไม่มีคนหาเกตเจอจนพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง แต่ระหว่างที่เกตกำลังหาที่ซ่อนอย่างสนุกสนานนั้น พวกตระกูลเลอโดมัสเขาก็ได้หยิบอาวุธกันทีละคนทีละคน เพื่อที่จะไล่ล่านางเอกซะอย่างนั้น แบบนี้มันไม่ใช่เล่นซ่อนหาธรรมดาแล้วเหรอครับ นอกจากนั้นพวกเขายังได้ทำการล็อกประตู ล็อกหน้าต่างทุกบานภายในบ้านอีกด้วย แต่อเล็กเขาไม่เล่นด้วยครับ แม่ของเขาเลยบอกให้ชาลิตี้เฝ้าอเล็กไว้ เพื่อไม่ให้อเล็กนั้นแอบไปช่วยเกตนั่นเอง แต่ยังไม่ทันได้เฝ้าเลยครับ อเล็กเขาก็ใช้ประตูลับหนีออกมาจากห้องนั้นได้ ตัดมาทางฝั่งของเกต เธอได้เข้าไปหลบในตู้ส่งอาหาร เมื่อเธอเข้าไปหลบได้สักพัก เธอก็เกิดเบื่อขึ้นมา เลยก็จะเปลี่ยนที่ซ่อน แต่อเล็กก็มาหาเธอซะก่อน แล้วก็พาไปที่ห้องเพื่อที่จะอธิบายทุกอย่างให้เกตฟัง แต่ยังไม่ทันได้อธิบายเลยครับ พวกเขาก็ได้ยินเสียงคนรับใช้กำลังตะโกนเรียกจอร์จี้ลูกของเอมิลี่อยู่ อเล็กเลยพาเกตมาหลบข้างเตียง แต่ดูเหมือนว่าคนรับใช้จะได้ยินเสียงพวกเขาเลยตามพวกเขามา แต่ตอนนั้นเองก็ดันมีเสียงแก้วแตกจากด้านนอกซะก่อน คนรับใช้เลยไปดูว่าใช่จอร์จี้หรือเปล่า และทันใดนั้นเอง จู่ๆคนรับใช้คนนั้นก็โดดยิงเข้าไปที่หัวซะอย่างนั้น เมื่อเกตเห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัวมากๆครับ จากนั้นครอบครัวของอเล็กก็มาดูศพกัน ซึ่งคนที่ยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเอมิลี่พี่สาวของอเล็กนั่นเอง ซึ่งเธอหลอนยามากๆครับ นึกว่าจัดการนางเอกได้แล้วเชียว เมื่อพ่อของอเล็กเห็นแบบนั้นก็บอกให้ช่วยกันย้ายศพ เพราะจะให้นางเอกรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าพวกเขากำลังจะฆ่าเธอ จากนั้นอเล็กก็พาเกตหนีไปทางประตูลับ แล้วอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้นางเอกฟัง ซึ่งถ้าใครจับได้เกมเล่นซ่อนแอบเนี่ยคนนั้นจะต้องตาย ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าถ้าไม่สามารถจัดการนางเอกได้ก่อนรุ่งสาง พวกเขาจะตายกันหมด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออเล็กด้วยครับ เกตก็โกรธใหญ่เลย คุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกอย่าง แต่คุณไม่ยอมบอกฉันเนี่ยนะ อเล็กก็บอกไปหล่อๆเลยครับว่า ถ้าบอกไปคุณคงหนีผมไปแล้วแหละ คุณคือทุกอย่างของผมนะ แล้วด้วยความที่ว่าประตูถูกล็อกไว้หมดเลย อเล็กเขาเลยจะไปปลดล็อกประตูหน้าต่างที่ห้องควบคุมซะก่อน แล้วค่อยให้เกตเนี่ยหนีไป เกตเลยต้องไปซ่อนตัวไว้ก่อนครับ เพื่อรอให้อเล็กนั้นปลดล็อกประตู แต่ยังไม่ทันได้ซ่อนตัวเลย เกตก็เดินมาเจอกับพวกคุณพ่อที่กำลังแบกศพอยู่ซะอย่างนั้น เมื่อเกตเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีอย่างไวเลย แต่พอหันหลังมาก็ดันเจอกับเอมิลี่ที่กำลังดักอยู่ แต่ด้วยความเมายาครับ เอมิลี่ก็เลยยิงเกตไม่โดนสักนัดเลย เกตเธอหนีมาเรื่อยๆ จนมาถึงห้องหนังสือ เธอพยายามจะเปิดหน้าต่าง แต่ก็ไม่เป็นผล เธอเลยกะจะใช้เก้าอี้พังหน้าต่างซะเลย แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าทำแบบนั้นพวกมันแห่กันมาแน่ๆ เธอเลยตัดสินใจซ่อนตัวในห้องนั้นก่อน แต่ยังไม่ทันได้พักหายใจเลย แดเนียลก็มาเจอนางเอกซะแล้ว เกตเลยขอร้องให้แดเนียลช่วยเธอ ซึ่งแดเนียลเนี่ยเขารักอเล็กมากๆครับ เพราะถ้าเกตตายอเล็กก็ต้องเสียใจแน่ๆ เธอเลยปล่อยให้เกตหนีไป เมื่อพวกเขาหาเกตไม่เจอพ่อของอเล็กนั้นก็เริ่มหัวร้อนเพราะเขากลัวว่าถ้าหานางเอกไม่เจอก่อนรุ่งสางพวกเขาจะมีอันเป็นไปครับพวกเขาเลยนึกขึ้นได้ว่าโกงซะก็หมดเรื่องพวกเขาเลยตัดสินใจจะใช้กล้องวงจรปิดหาตัวนางเอกกันทางฝั่งของเกตเธอได้เจอลูกซองที่แขวนอยู่ตรงผนังเธอเลยเอาปืนลูกซองนั่นแหละมาป้องกันตัวไว้เธอได้หนีมาจนถึงห้องครัวแล้วเธอเลยจะใช้ปืนลูกซองยิงกลอนประตูซะเลยแต่ปืนลูกซองนั้นกลับยิงไม่ออกซะอย่างนั้นครับและตอนนั้นเองพ่อบ้านก็ได้เข้ามาชงชาเธอเลยต้องซ่อนตัวไว้ก่อนและระหว่างนั้นเธอก็ได้ใส่กระสุนเข้าไปใหม่เพราะนึกว่ากระสุนมันคงด้านตัดมาทางฝั่งของอเล็กกันบ้างเขาอยู่ห้องควบคุมแล้วเขาได้ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยครับจนในที่สุดเขาได้ปลดล็อกประตูและหน้าต่างสำเร็จเมื่อเกตเห็นประตูปลดล็อกแล้วเกตเลยใช้จังหวะนั้นเอาปืนจ่อไปที่พ่อบ้านแล้วบอกให้พ่อบ้านเนี่ยหลบไปแต่เขาไม่ยอมหลบครับเกตเลยกะจะยิงซะเลยแต่ก็ยิงไม่ออกอยู่ดีสตีเฟนเลยบอกว่าปืนลูกซองนั้นมันมีไว้โชว์เท่านั้นแหละเกตเลยเอากาน้ำร้อนฟาดไปที่หัวพ่อบ้านทีหนึ่งแล้ววิ่งหนีไปส่วนทางฝั่งอเล็กเมื่อเขารู้ว่าพ่อเขาจะเข้ามาเนี่ยเขาเลยพังแผงควบคุมนั้นทิ้งซะเลยเมื่อพ่อของเขาเข้ามาได้แล้วเห็นแบบนั้นก็โกรธอเล็กมากเลยฟาดอเล็กจนสลบไปต่อมาเมื่อนางเอกหนีพ่อบ้านมาได้แล้วเธอเลยจะเข้าไปหลบในตู้ส่งอาหารอีกทีนึงแต่ในตู้นั้นกลับมีคนรับใช้หลบอยู่ก่อนแล้วเธอหวาดกลัวมากๆครับเกตก็เลยบอกกับเธอว่าพวกพ่อของอเล็กนั้นไม่ได้ตามหาเธอน่ะมันตามหาฉันเมื่อคนรับใช้ได้ยินแบบนั้นก็รีบตะโกนทันทีครับว่านางเอกเนี่ยอยู่ที่นี่แต่กรรมมันติดจรวดเร็วมากๆเลยเพราะตอนนั้นเองนางก็โดนตู้ส่งอาหารหนีบคอจนตายส่วนอเล็กนั้นเขาโดนใส่กุญแจมือไว้กับเตียงครับแล้วหนังก็ได้เฉลยให้เรารู้ว่าเจ้าสาวเมื่อสามสิบปีก่อนนั้นก็คือป้าเฮลีนนั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าป้าเขาเปลี่ยนไปมากๆเลยครับไม่เหลือคราบที่นั่งร้องไห้ให้กับสามีที่กำลังจะตายเลยจนในที่สุดเกตก็หนีออกจากคฤหาสน์ได้แล้วเธอวิ่งหนีมาเรื่อยๆแต่ก็ดันมีคนอยู่แถวนั้นพอดีเธอเลยตัดสินใจเข้าไปซ่อนตัวในคอกแพะซึ่งคนที่ตามมานั้นก็คือจอร์จี้นั่นเองครับเมื่อเกตเห็นแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจมากๆแต่ทว่าไอเด็กเวรนั่นน่ะมันใช้ปืนยิงใส่มือเกตซะอย่างนั้นจนมือเกตเนี่ยเป็นรูเลยครับเกตเธอโกรธมากๆเลยชกจอร์จี้จนสลบไปและในระหว่างที่เกตกำลังหยิบไฟฉายขึ้นมานั้นแพะก็ดันโผล่เข้ามาจนทำให้เกตเสียหลักตกลงไปในชั้นใต้ดินซึ่งในชั้นใต้ดินเนี่ยมันคือที่ที่พวกตระกูลเลอดมัสทิ้งศพที่พวกมันฆ่าเอาไว้ครับและหนึ่งในนั้นก็คือศพเจ้าบ่าวในตอนนั้นนั่นเองเกตเลยต้องปีนบันไดเก่าๆนั้นขึ้นมาแต่เธอก็ซวยมากๆเพราะระหว่างที่เธอปีนขึ้นมานั้นก็ดันเอามือไปตบใส่ตะปูเข้าเต็มๆเลยเมื่อเธอปีนขึ้นมาได้แล้วก็วิ่งหนีกันต่อแต่ระหว่างนั้นเองแฟนของแดเนียลที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ข้างนอกนั้นก็ได้เห็นเกตก็เลยไปบอกพวกคุณพ่อว่าตอนนี้เนี่ยเกตหนีออกไปข้างนอกได้แล้วเกตหนีมาจนถึงรั้วแล้วครับเธอได้งัดรั้วบ้านจนในที่สุดก็ออกมาได้ซึ่งระหว่างนั้นเองก็มีรถผ่านมาพอดีเกตเธอได้เข้าไปขอความช่วยเหลือครับแต่ก็โดนด่ากลับมาซะอย่างนั้นเธอเลยจำเป็นต้องหนีเข้าไปในป่า ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานพ่อบ้านก็ขับรถมาเจอเศษกระโปรงที่ติดอยู่กับรั้วก็ทำให้รู้ว่านางเอกได้หนีออกไปจากคฤหาสน์แล้วตัดมาทางฝั่งของพวกพ่ออเล็กกันบ้างไอความเชื่อที่ว่าถ้าฆ่านางเอกไปได้ก่อนรุ่งสางเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ครับแต่พวกคุณพ่อนั้นกระวนกระวายมากๆเพราะตอนนี้มันใกล้จะเช้าขึ้นมาเรื่อยๆแล้วต่อมาเกตที่หนีออกจากคฤหาสน์ได้แล้วนั้นก็หนีไม่พ้นอยู่ดีครับพอพ่อบ้านก็ตามมาทันจนได้แต่พ่อบ้านก็ดันพลาดท่าโดนเกตของเราจัดการได้ครับเธอเลยตัดสินใจขับรถหนีไปซึ่งด้วยความที่รถมันเป็นรถคนรวยนะครับมันเลยมีระบบที่ดีมากๆจนระบบนั้นมันคิดว่ามีคนขโมยรถมามันเลยขังเกตไว้ในรถจนในที่สุดพ่อบ้านก็ตามมาทันคราวนี้เขาไม่พลาดท่าแล้วครับเขาใช้ปืนยาสลบนั้นยิงเกตจนสลบไปจากนั้นเขาจึงพาเกตไปส่งพวกพ่ออเล็กระหว่างทางนั้นสตีเฟนเขาคงไม่คิดว่าเกตจะตื่นขึ้นมาแน่ๆเลยเปิดเพลงร้องเพลงลั่นเลยแต่ทว่าเกตเธอถึกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับเธอตื่นขึ้นมาแล้วถีบสตีเฟนไปทีจนทำให้รถเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำลงไปเกตเธอสลบไปได้สักพักหนึ่งพอตื่นขึ้นมาก็จะวิ่งหนีต่อแต่ก็ดันเจอแดเนียลซะก่อนครับคราวนี้เขาไม่ปล่อยนางเอกไปแล้วครับเพราะว่าพ่อเนี่ยแอบดูอยู่เขาเลยเอาปืนฟาดนางเอกจนสลบไปพอเกตตื่นขึ้นมาเธอกำลังจะโดนครอบครัวของอเล็กทำพิธีสังเวยให้แก่มิสเตอร์เลเบลอยู่ซึ่งพิธีสังเวยนั้นทุกคนที่ร่วมพิธีต้องกินน้ำอะไรบางอย่างให้ครบทุกคนครับจากนั้นค่อยลงมือฆ่านางเอกซึ่งพอจะฆ่านางเอกทุกๆคนกลับกระอักเลือดออกมาซะอย่างนั้นนั่นก็เป็นเพราะแดเนียลได้ทำการวางยาทุกคนนั่นเองจากนั้นแดเนียลก็พาเกตหนีออกมาได้ซึ่งในขณะที่หนีนั้นก็ดันเจอกับชาริตี้เมียของแดเนียลซึ่งเธอคิดว่าแดเนียลนั้นไม่รักเธอแล้วครับก็เลยได้ยิงแดเนียลไปเมื่อเกตเห็นแบบนั้นก็เข้าไปแย่งปืนมาแต่พอจะยิงเนี่ยกระสุนก็ดันมาหมดซะก่อนเกตเลยใช้ปืนฟาดหน้าไปทีเธอเลยมาดูอาการของแดเนียลครับแดเนียลก็บอกให้รีบหนีไปซะส่วนทั้งฝั่งของอเล็กที่โดนจับตัวอยู่ก่อนนั้นเนี่ยก็ได้หนีออกมาได้สำเร็จครับเมื่อเขาได้ยินเสียงปืนก็รีบมาดูทันทีก็เจอกับแดเนียลที่กำลังจะสิ้นลมอยู่อเล็กก็พยายามจะช่วยพี่เขานะครับแต่แดเนียลเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนตายไปในที่สุดทางด้านของเกตเองเธอได้หนีมาเจอกับพ่ออเล็กซึ่งพ่อของอเล็กนั้นก็บอกว่าเจอหนักกว่านี้กูก็เจอมาละกูจะฆ่ามึงตรงนี้แหละเกตเลยเอาตะเกียงฟาดหน้าไปทีครับจนพ่อของอเล็กเนี่ยสลบไปเลยแล้วเธอก็ได้โยนตะเกียงทิ้งจนทำให้ตอนนี้ไฟเริ่มไหม้แล้วครับเกตก็หนีต่อมาเรื่อยๆจนมาเจอกับคุณแม่ครับคุณแม่ก็หดเอาเรื่องเลยนะครับกะจะบีบคอเกตจนตายเลยแต่เกตก็ได้ดึงผ้าปูโต๊ะจนทำให้กล่องของมิสเตอร์เลเบลเนี่ยหล่นลงมาเธอเลยใช้กล่องนั่นแหละทุบหัวแม่อเล็กไม่ยั้งเลยแต่ตอนนั้นเองอเล็กก็ได้มาเห็นเกตที่กำลังทุบแม่ตัวเองอยู่ก็เลยนึกว่าเกตคงฆ่าแดเนียลด้วยแน่ๆเขาเลยได้ทำการหักหลังเกตครับโดยการจับตัวเกตแล้วเรียกทุกคนมาตอนนี้ใกล้จะเช้าเต็มทีแล้วพวกตระกูลเลโดมัสเลยต้องรีบทำพิธีกันซึ่งคราวนี้คนที่จะฆ่าเกตนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นอเล็กคนที่เธอรักที่สุดนั่นเองแต่ตอนที่อเล็กกำลังจะลงมือนั้นเกตก็หลบได้ทันและดูเหมือนว่า พวกเขาจะสายเกินไปซะแล้ว เพราะตอนนี้มันถึงเช้าแล้วครับ ไอ้พวกครอบครัวของอเล็กเนี่ยก็เก่งรอเลย นึกว่าจะตายแน่ๆ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะอย่างนั้น ทุกคนงงกันไปตามๆกันเลยครับ อ้าว ไอ้ที่เชื่อกันมาเนี่ยมันผิดนี่ว่า จริงๆแม่งไม่มีอะไรเลย แม่งก็หน้าเหวอกันหมดเลยครับ แต่ป้าเฮลินนั้นก็รู้สึกผิดกับมิสเตอร์เลเบล เลยตัดสินใจจะฆ่านางเอกเพื่อเป็นการไถ่โทษ แต่ทว่าตอนที่ป้ากำลังจะเอาขวานจามนางเอกนั้น ตัวของป้าก็ได้ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์เลยครับพอพวกมันเห็นแบบนั้นก็กลัวกันใหญ่เลยครับ แล้วตัวก็ได้ระเบิดกันทีละคนทีละคน นางเอกนี่หัวเราะสะใจมากๆเลย จนเหลืออเล็กคนเดียว เขาได้เข้ามาง้อนางเอกเว้ย แต่นางเอกเขาไม่เอาแล้วครับ แล้วเกตก็ได้บอกว่าฉันต้องการจะหย่า แล้วก็โยนแหวนใส่อเล็กครับ และตัวของอเล็กก็ได้ระเบิดตุ้มเลย ตอนจบก็ตามสูตรครับ นักดับเพลิง ตำรวจก็มาถึงคฤหาสน์กันแล้ว ส่วนนางเอกนั้นก็นั่งสูบบุหรี่อยู่สวยๆเลย และตัวหนังก็ได้จบลงแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ Ready or Not สนุกกันไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมดูบ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะมันสะใจมากๆเลย เอาใจช่วยนางเอกสุดๆ เอาละครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ